เราจะแก้ปัญหาวิธีการถ้าแม่บ้านเราบอกว่ากินอะไรก็ได้ เราควรจะทำอย่างไรดี
ถูกครับ
ถูกไหมฮะเพราะอะไรก็ได้เนี่ยมันไม่อะไรก็ได้
มันไม่อะไรก็ได้
นะฮะ
มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
ฉะนั้นผมบอกคุณพ่อบ้านตรงนี้เลยครับ ถ้าเมื่อไรก็ตามที่แม่บ้านบอกว่าอะไรก็ได้ ให้เริ่มขยายความว่าอะไรก็ได้ให้มันแคบลง อย่างเช่น พอแม่บ้านบอกอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้ใช่ไหมงั้นผมก็จะบอกเอางี้ที่รักงั้นเลือกเลย
อะไรก็ได้ค่ะ
ประเทศอะไรดี จีน ญี่ปุ่น ไทย อิตาเลียน อเมริกา
เออ
อินเดีย
เออเกาหลี
อะไรเงี้ยเลือกเอาเกาหลีเวียดนาม
มีหมด
อยากกินประเทศอะไรนะ
ญี่ปุ่นค่ะ
เออ
เราได้ญี่ปุ่นมาแล้วหนึ่งอันแคบลงมา
เออ
ญี่ปุ่นมันมีหลายแบบมากที่รักจะกินญี่ปุ่น
อืม
สุกี้ ญี่ปุ่นปิ้งย่างญี่ปุ่นซูชิญี่ปุ่นที่เป็นข้าวปั้นอย่างเดียว
เออ เออ เออ
ญี่ปุ่นที่เป็นซีฟู้ดทะเล ญี่ปุ่นซีฟู้ดปิ้งย่างที่เป็นเนื้ออย่างเดียว ที่รักอยากกินอะไร
วันนี้อยากกินปิ้งย่าง
ปิ้งย่างแคบลงมาอีกปิ้งย่างมีหลายแบบมากที่รัก
เป็นอะไรบ้างคะ
ปิ้งย่างมีเนื้อวัว ปิ้งย่างมีเนื้อหมู ปิ้งย่างมีซีฟู้ด ปิ้งย่างมีไก่ สัตว์ปีกเป็ดเปิด
ครับ
ที่รักอยากกินปิ้งย่างสัตว์อะไร
เอาเป็นเนื้อดีกว่า
เราได้เนื้อแคบลงมาอีก
เออ
เนื้อที่รักมันมีเนื้อโกเบ เนื้อมาซูสกะเนื้อ
เออ
ออสเตรเลีย เนื้อนิวซีแลนด์ เนื้อนำเข้าจาก US ที่รักอยากกินเนื้ออะไร
เนื้อโกเบ
ที่รักโกเบเนี่ยมันมีหลายแบบมาก โกเบมันมีโกเบเกรด A โกเบ 3A
อือหือ
2A หรือว่าเป็นโกเบของไทย ที่รักอยากกินโกเบอะไร
3A
3A เนี่ยมันมี 3A ว่าตำบลอะไรของญี่ปุ่นนะฮะ มีเมืองโกเบตำบลโกเบก็จริงจริงๆก็มีตำบลอื่นก็มีตำบลนั่นตำบลนี่ตำบลเหนือตำบลใต้กินตำบลไหนเนี่ย
แคบมาอีก
เอาตำบลใต้กันแล้วกัน
ถ้าใต้เนี่ยมันมีใต้ตอนบนกับใต้ตอนล่าง
เอาใต้ตอนล่าง
ใต้ตอนล่างเลือกลงไปอีกว่าจังหวัดอะไร มันมีอยู่ประมาณ7จังหวัดใต้ตอนล่าง
เอาจังหวัดที่5ของมันน่ะ
จังหวัดที่5เนี่ยมันจะมีที่นำเข้ามีหลายร้านมากประมาณ100 กว่าร้านเอาร้านไหน
เอาร้านที่เปิดล่าสุด
ร้านที่เปิดล่าสุดเนี่ยมีอยู่3ร้านติดกันเลยจะเลือกร้านไหน
เอาร้านกลาง
ร้านกลางตรงนั้นเนี่ยเขามีเนื้อโกเบส่วนอกส่วนขา เนื้อลิปอายจะกินส่วนไหน
เอาลิปอายก็แล้วกัน
ลิปอายจะมีลิปอายบนลิปอายล่างลิปอายกลาง
เอาลิปอายกลาง
ลิปอายกลางเนี่ยมันมี3ชิ้นชิ้นหนึ่งมีขนาดไซส์ใหญ่มากไซส์กลางและไซส์เล็กกินไซส์ไหน
ไม่ไปวันนี้นอน โอ้ อิ่มทิพย์ ฉันไม่ต้องการกินอะไรอีกแล้วแค่ฟังเมนูเธอฉันก็อิ่มแล้วโห
คุณนี่สุดยอดเลยนะคุณเกลือ
โกเบมันมีแยก โอ้โห
เอาซะเขากินไม่ลงเลยอะ
ไม่ใช่นี่ล้อเล่นแต่จริงๆแล้วคือ scope ลงไปเรื่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆแคบลงไปเรื่อยๆให้เขามีทางเลือกกำหนดทางเลือกเขาลงไปเรื่อยๆแล้วเขาจะได้
มันจะแคบลงมาเรื่อยๆมันก็ดีเหมือนกันนะ ครับผม จากกว้างๆให้มันแคบลงมันจะหาตัวเลือกง่าย
อย่างพี่อุ๊ด
ผมนี่ต้องถามก่อนว่าอยากกินระแวกไหน
อ๋อใช้ถิ่นที่อยู่อ่ะ
สมมุติว่าเราอยู่สักรังสิต ที่รักหากินแถวรังสิตไหม ถ้าแบบยังไม่ชอบบรรยากาศกินบ่อยละ
ไม่ชอบมันใกล้บ้านเบื่อ
ครับ
งั้นเอาแถว เยาวราชไหม เยาวราชจะเป็นอาหารจงอาหารจีนหน่อยไม่ชอบงั้นเอาเอกมัยไหม
เอกมัยชอบยัง
ชอบยังไม่ชอบเอาทองหล่อไหม ทองหล่อใกล้ๆถึงไม่ชอบ
ของเตยของเตย
ของเตยไหม หรือว่าเอาบางรัก บางรักพวกนั้นของอร่อยอร่อยเยอะ
บางน้ำเปรี้ยวบางน้ำเปรี้ยว
บางน้ำเปรี้ยวเอาไหม
ตลาดเก่าบางน้ำเปรี้ยว
ใช่
บางประกอกบางประกอก
บางประกอบบางประกงเอาไหม ถ้าเกิดบอกเอา ขี่รถวนหาเลย
แถวนั้นเลยย่านนั้นเลยวน
มันต้องมีแบบ ที่ร้านที่เตะตาสักที่เนี่ย วนไปสัก3 รอบนะ ถ้าไม่เห็นร้านเตะตาแล้วก็ กูจะเตะเมียแล้วท่านเนี่ย วนมาครึ่งวันแล้วนะเฮ้ย
หิวอ่ะนะ
โอ้โหนี่พูดมากนั่งจะกินอะไรดีอะอะไรก็ได้กูถีบเลยนะ
โอ้โหเก่งเหลือเกินนะเมียเนี่ยเก่งเหลือเกิ
ออกนอกบ้านแล้วเก่ง
นออกนอกบ้านเก่งเหลือเกิน
ผงาดมากเลยไอ้เตี้ย
เอาความเป็นจริง
ก็ไหว้ทุกวันเนี่ย ขนาดมันให้ตังค์ก็ยังไหว้เลย
อ้าวอย่างพี่เจี๊ยบล่ะใช้วิธีการไหนครับ
ทางอินเทอร์เน็ตเลยฮะโซเชียลช่วยเราได้จริงๆ search ไปดูเลยสุ่มไปดูเลยนะครับอาหารเขาจะมีอยู่ในนั้นนะครับจะประเภทปิ้งประเภทต้มประเภทย่าง
มันมีรีวิวอยู่ในนั้น
ถูกต้อง
ง่ายมากแค่พิมพ์ของอร่อยย่านนั้นหรือว่าอาหารประเภทไหนอร่อยร้านญี่ปุ่นที่ไหนอร่อยเนี่ยพิมพ์ปั๊บมาเลย
นะฮะเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบด้วยโซเชียลรับผิดชอบแทนเราแล้ว
สบายๆนะฮะมีอีกอันหนึ่งครับที่ผมอยากจะแนะนำและนำเสนอมาก
มันคืออะไรฮะ
มันเป็นเกมที่เอาไว้สำหรับเวลาเราคิดอาหารไม่ออกและอยากกินอะไรก็ได้เนี่ยนะเพื่อเป็นการบังคับเมียไปในตัวว่าจะเลือกกินอะไรสั่งอะไรในนี้
ครับ
แล้วสนุกสนานด้วยชื่อว่าเกมอาหารตามสุ่มครับ
มีแต่ตามสั่งเลย
อา
หารตามสุ่มเป็นยังไงอ่ะ
มันมีเคยเห็นสุ่มไก่ไหมกินในนั้น
ไม่ใช่
คนนะไม่ใช่
เราทำแผ่นพับนี้มาอาหารตามสุ่มนะฮะ
ยังไง
สมมติพอเราได้แผ่นในนี้มาแล้วอาหารตามสุ่มเนี่ยสบายใจแล้วบอกแม่บ้านเลยที่รักจ๋าวันนี้อยากกินอะไรดี
ยังไงยังไง
เมียก็บอกอะไรก็ได้เข้าทางเลยอะไรก็ได้นะงั้นลองเลือกเลขไว้ในใจสัก4เลขที่จ้ามีอะไรบ้าง
นึกออกแล้วพูดเลยไหม
พูดเลยจ้ะ
2531
2531ปั๊บเข้ามาดูกระดานเลยฮะ2สปาเกตตี้อ้าว5ต้มยำ3หมูกรอบ1คะน้าสปาเกตตี้ต้มยำหมูกรอบคะน้า ก็ไม่รู้เลือกไปแล้วมันต้องใช้ดวง
เส้นสปาเกตตี้ก็กินได้
ที่รักจ๋าอยากกินอะไรดีเลือกมา4ตัวเลขสิจ๊ะ
4 5 6 3
4 5 6 3 4เส้นหมี่5ต้มยำทำไมพวกแกชอบกินต้มยำ เส้นหมี่ต้มยำ6ปลาสลิด3หน่อไม้เส้นหมี่ต้มยำปลาสลิดหน่อไม้
ร้านไหนมันมีขายวะเฮ้ย
ก็เลือกไปแล้วมันก็ต้องกินอยากกินอะไรก็ได้ดีนักอ้าวไหนอยากอ่ะพี่อุ๊ดกินอะไรอีกเมนูหนึ่ง
0678
0678 0คือข้าวกล้องโอ้โหรักสุขภาพเลย
ครับผม
6ผัดขี้เมา
ข้าวกล้องผัดขี้เมาอย่าง
7หอยลาย8เห็ดหูหนู
มันไม่เข้าตรงเห็ดหูหนู
ข้าวกล้องผัดขี้เมาหอยลายเห็ดหูหนู ก็ช่วยไม่ได้เวลาคิดไม่ออกมันต้องอย่างนี้แหละใช้ดวงเป็นที่ตั้งนะครับ
ครับผม
แต่ผมว่าสนุกสนานดีนะ
มันก็สนุกสนานกันไป
ใช่คิดอย่างเดียวว่าอย่าไปคิดเยอะมันเป็นฟิวชั่น
อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
จริงๆแล้วผมไปถามแม่บ้านมาว่าไอ้คำว่าอะไรก็ได้มันคืออะไรมันหมายถึงอะไรกันแน่เลือกอะไรก็ไม่เอาสักทาง
ครับ
จริงๆแล้วเขาบอกว่าคำว่าอะไรก็ได้ของผู้หญิงเวลาจะไปเลือกของกินนะฮะเขาหมายถึงว่าฉันอยากกินอะไรก็ได้ที่ฉันชอบและฉันก็อยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยรู้ไหมว่าฉันชอบกินอะไร
ตอนคบกันอยู่ใหม่ๆเนี่ยเธอยังรู้หมดทุกอย่าง
บอก คุณผู้หญิงคุณแม่บ้านตรงนี้เลยว่าอย่าเล่นอะไรอย่างนั้นเพราะว่าคุณผู้ชายไม่รู้
ครับขอเลยกราบเลยสั่งอะไรสั่งให้เราดูเป็นตัวอย่างเลยเดี๋ยวเราจำปุ๊บเดี๋ยวเราสั่งไข่ดาวเพิ่มให้
นะฮะเพราะจริงๆแล้วเรากินอะไรก็ได้จริงคือเราไม่รู้เรื่องจริงนะฮะคุณผู้หญิงก็เห็นใจคุณผู้ชายบ้างนะบางทีบอกมาเลยอยากกินอะไรไกลแค่ไหนก็จะพาไปหามาให้กินนะจ๊ะ
เธอกินเหลือฉันยังกินต่อได้